ไงครับทุกคนผมสุดยอดเองนะ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่าเรื่องหรอกนะครับ แต่ผมจะมาพูดเรื่องของคนพากย์เสียงที่กำลังพากย์เสียงอยู่กับผมในตอนนี้กับความสำคัญของแต่ละคนนะครับ งั้นก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเริ่มจากคนแรกกันเลยนะครับ คนแรกก็คือเพื่อนสนิทของผมเองริวกะครับ ริวกะเนี่ยเป็นคนที่สำคัญมากๆในช่องของผมเลย เพราะริวกะเนี่ยเขาเป็นคนวาดรูปให้ผมนะครับ เพราะงั้นอย่าเข้าใจผิดแล้วว่าผมวาดเองนะแล้วริวกะก็ยังเป็นคนแรกที่ผมชวนมาพากย์เสียงด้วยนะ เพราะงั้นผมจะบอกว่าถ้าไม่มีริวกะผมคงไม่ได้มาทำคลิปเล่าเรื่องแบบนี้หรอกครับ งั้นก็มาต่อกับคนที่สองกันเลยนะครับ คนที่สองก็คือเวฟ เวฟผมก็ชวนมาพากย์เสียงด้วยแหละนะ ถึงจะมาได้แค่คลิปเดียวก็เถอะ ของเวฟก็มีประมาณนี้แหละ งั้นไปต่อคนที่สามกันเลย <laughs> คนที่สามคนนี้เขาชื่อว่าอิงนะครับ อิงเนี่ยเขาอยากจะมาพากย์เสียงกับผมตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มให้คนอื่นมาพากย์เสียงด้วยแล้วนะ แล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้อิงได้มาพากย์เป็นตัวละครไอเนี่ยก็เพราะว่า ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมกำลังหาคนพากย์ตัวละครไออยู่ ผมกะว่าจะไปชวนตัวจริงมาพากย์ให้นะ แต่ว่าผมไม่กล้าไง เพราะผมคิดว่ายังไงก็ต้องถูกปฏิเสธแน่ๆ แล้วตอนนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าอิงเนี่ยเขาอยากพากย์เสียงกับผม ผมเลยได้ตัดสินใจชวนอิงมาพากย์เป็นตัวละครไอ แล้วตอนที่ริวกะรู้ว่าผมชวนอิงมาพากย์เสียงด้วยเนี่ยริวกะมันก็พูดใส่ผมนะว่าสุดยอดชอบอิงปะเนี่ย ผมก็บอกว่าเอ้ยไม่ไม่แค่ชวนมาพากย์เสียงนายก็รู้นี่ว่าฉันชอบไอน่ะ นอกจากการพากย์เสียงแล้ว ผมยังมีแผนที่จะร้องเพลงคู่กับอิงด้วย เพราะว่าอิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอยู่ในระดับหนึ่งนะ ผมก็เลยตัดสินใจไปชวนเขามาร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็หลังจากที่ผมวางแผนในการร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ะ ผมก็เรียกอิงมาคุย ผมก็พูดกับอิงไปประมาณว่า เอ้ยเธอเราลองมาร้องเพลงด้วยกันดูไหมอ่ะ เสียงเธอมันก็ใช้ได้นะ ตอนนั้นผมก็แบบลุ้นมากเลยว่าเขาจะปฏิเสธหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธเขาก็บอกผมมาว่า อืม ได้สิ ตอนนั้นผมก็แบบดีใจมากประมาณว่า yes ในที่สุดก็ได้คู่ร้องเพลงแล้ว หลังจากนั้นเราก็ตกลงกันว่าเราจะร้องเพลงในเดือนหน้านะ แต่ผมไม่บอกนะว่าจะร้องเพลงอะไรอะ เอาละเรื่องที่ผมเอามาบอกก็มีประมาณนี้นะครับ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า เจอกันครับ เจอกัน